หมูนี่ใส่สุ่มเลยเป็นไงอะสุดยอดเลยนะ ไก่อยู่ตรงนี้เห็นไหมแล้วก็หญ้าตรงนี้เราออกให้หมดเนี่ยเพราะว่ามันจะขึ้นไปรกอุ้ยมีปลากั้งด้วยอะ
ปลาไหลใช่ไหมคะ
คุณพ่อไถนาคนเดียวไม่มีใครช่วยค่ะ มีใครอยากมาช่วยไหมคะ
สวัสดียามเช้าครับ ในบรรยากาศตี 5กว่าๆวันนี้แสงออร่ามาแต่ไกลครับกับน้องโมที่แต่งชุดปกยอครับพร้อมที่จะมาขนข้าวเพื่อที่จะเตรียมตัวไปนา ผมและพี่เล็กนอนที่นี่นะครับ รู้สึกว่าบรรยากาศดีมาก ตอนแรกทำท่าว่าจะร้อนกลางคืนตามหาว่าผมได้ไม่เจอเลย <laughs> เพราะว่ากลางคืนเขาจะปิดไฟแล้วพี่เล็กนะ ใช่ครับ นะ วันนี้น้องโม หุงข้าวเราจะทำกับข้าวอะไรครับ
มีหน่อไม้ค่ะ
หน่อไม้จากหนุ่มหล่อนครปฐมใช่ไหม
น่าจะผัดหน่อค่ะ
ได้จ้ะ คือหนุ่มหล่อหน้าตาดีใจดีขนหน่อไม้มาประมาณ2หัว คุยได้ทั้งปีอะพี่ <laughs> แล้วก็นี่ กล้วยตากเอามาตากบนนี้แล้วครับ นะ น่ารักมากอย่าบอกนะครับว่าจะใส่ชุดนี้ไปทำนา ใส่ทำกับข้าวนะ
ค่ะ
ช่างน่าค้นหาเป็นอย่างยิ่งนะครับก็เดี๋ยวรอดูน้องโม หุงข้าวทำกับข้าวเสร็จก็จะเปลี่ยนชุดไปทำนากันเนาะ พี่หวังว่าวันนี้น้องโมคงมีลุงแก่ๆ2คนไปช่วยทำนานะ <laughs> ใช่ไหมพี่เล็ก ลุงอยากทำนามากพอดีลุงบ้านลุงเขาอยู่ติดทะเลนะน้องโมนะ
ค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวยังไงแล้วเดี๋ยวรอชมบรรยากาศการเดินทางพร้อมผมแล้วก็พี่เล็ก มาเที่ยวบ้านน้องโมนะครับสาวกะเหรี่ยงตากกล้วย มาดูข้าวที่น้องโมหุงนะครับอันนี้คือสุกแล้วนะครับนี่ เห็นไหม
ค่ะสุกแล้วค่ะ
สุกแล้วนะ
สุกแล้วค่ะ
อันนี้คือข้าวเวลาหุงเสร็จใหม่ๆน้องจะต้องเอาไป ทำบุญไหมใส่บาตรไหม
แล้วแต่ค่ะคือถ้าปกติคือเราจะไป ใส่บาตรเฉพาะวันพระค่ะ
อ๋อแต่คือ
เพราะไม่ค่อยมีไม่มีพระมาบิณฑบาต
อ๋อแถวนี้นะอ๋อ
แต่ว่าคือถ้าเราก่อนจะกินข้าวเราต้องไปถวายให้เจ้าที่ที่ในบ้านก่อน
อ๋อมีเจ้าที่ในบ้านด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
อืมครับ นะแล้วก็ตอนนี้ก็คือข้างนอกนี่คือท้องฟ้าเริ่มสว่างแล้วครับ
ตอนนี้
นะ
จะเช็คหน่อไม้
แล้วหน่อไม้เป็นไงบ้างเอ่ย
ทีนี้สุกแล้วล่ะค่ะหรือว่าเหลืองขนาดนี้
อ๋อหน่อไม้ก็เหลืองนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาลงเช่นกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวน้องโมก็จะอุ้ย
โอ้ย
ดีมากเลยจ้ะ นะ เอาออกจากเตาพอดีเลยแต่น้องจะต้อง ผัดต่อนะ หน่อไม้ก็เริ่มเย็นแล้วครับน้องโมก็จะมาหั่นหน่อไม้ให้เป็น ชิ้นๆนะครับเพื่อที่จะเอามาผัด เจียวหอมไปแล้ว
จะหมายความที่หรอ
นวดเลยนะครับ
ใช้ได้เลย ตาโตสักก่อน
นี่ครับขั้นตอนสุดท้ายคือใส่น้ำเพื่อที่จะให้มันสุกไวๆนะครับ ร่อนด้วยนะ เพราะ ลูกสาวเก่งไหม เก่งพอยักหน้าเก่งเว้ย
พี่ไปบ้านไหน
นี่คือข้าวสวยร้อนๆนะครับนี่มาแล้วครับฟันกรุ่นๆนะครับน้องเขาบอกว่าที่บ้านของคุณพ่อเนี่ยคือจะไปทำงานกันเช้าโอ้โห เห็นคุณพ่อขยันแล้วก็เห็นคุณลูกขยันแล้วรู้สึกอยากจะมาช่วยเขาทำนาจังเลย นี่ มาดูบรรยากาศการกินข้าวกับครอบครัวน้องโมนะครับซึ่งวันนี้อบอุ่นมากเลยนะครับก็จะมีคุณพ่อคุณแม่มานั่งทานข้าวด้วยนะครับ คุณพ่อคุณแม่บอกว่าลูกสาวทำกับข้าวอร่อยนะครับก็เจริญอาหารนะ ผมเองก็รู้สึกยินดีมากเลยที่ เอาผักมาแค่2อย่าง40 บาทคุยอยู่ทั้งวันนะคุยไม่จบหรอกคุยข้ามปีนะครับก็เดี๋ยวจะชิมก่อน อุ้ยมีหมูด้วยใส่ตอนไหนเนี่ย
แม่เป็นคนใส่ค่ะ
แม่ไม่แอบใส่ทำไม ผมไม่เข้าใจผมอยากกินผักไก่อะไรแม่บอกก็กินผักวันนี้กินหมูทำไมอาผักพอนะครับผมจะกินผักแล้วหมูติดมา เขาก็อร่อยมากนะนี่ลองดู
มาเต็นมาเราปัญญาชิแล้วเขาใจนะ
อร่อย อร่อยมาก
ที่เราต่อที่บ้านมา
โม
อืม
น้องโมเขาทำกับข้าวเก่งนะปกติพี่ถามก่อนตั้งแต่เล็กๆนี่คือคุณแม่สอนทำไหม
หนูทำไปเลย
ทำไปเรื่อยๆนะ แล้วเป็นหนูเป็นคนที่อะไรคนที่สามหรือคนที่เท่าไหร่อ่ะ
ห้าค่ะ
คนที่ห้า น้องสาวนี่คนที่หกแล้วคุณแม่ไม่รู้กี่คนครับ
หกค่ะ
หกคนผู้หญิงกี่คนแม่
ผู้หญิงสี่ค่ะ
ผู้หญิงสี่แต่งงานไปสอง
หนึ่งค่ะ
เหลืออีกสามพี่เล็ก ลุงมีสิทธิ์แล้วลุงไอเลย <laughs> ลุงมีสิทธิ์แล้วอ้าวคนโตกว่าหนูนี่อายุเท่าไหร่
20
30กว่าแหละ
30กว่า
สุคือ
อ๋อ
ประมาณ28ค่ะ
อ๋อแล้วแต่ไม่แต่งงาน
ยังค่ะ
พี่กำลังมองหา หลานๆมาช่วยงานจ้ะไม่ได้หาอย่างอื่นจ้ะ <laughs> เราเล่นนะครับอันนี้เป็นน้องนะครับน้องโมเป็นน้องแล้วก็น้อง น้องอะไร อะไรนะ
น้องดอกหญ้า
ดอกหญ้าพี่เล็กจำน้องดอกหญ้าได้ผมจำไม่ได้อะคิดดูก็เลยกันก็แล้วกันโมอย่าไปทำอย่างนั้นลุงตกใจลุงไออีก
ความรักคือ
อร่อยมาก ปกติดอกหญ้าทำกับข้าวไหมหนู ดอกหญ้าจะมายุ่งกับหนูปกติหนูน้องทำกับข้าวไหม
ทำค่ะ
ทำนะแต่วันนี้ให้พี่โมเป็นนางเอกนะ ก็เลยปล่อยไป แต่ว่าเดี๋ยวถ้าไปนานนี่คือดอกหญ้าตามไปด้วยไหมหรือว่าไม่ได้ไป
ไปค่ะ
ไปเดี๋ยวไปช่วยลุง ไถนาหน่อยนะ ถ้าลุงปวดแข้งปวดขาปวดหลังก็ หายาหายาดมยาดมให้ลุงดมก็ด้วยนะลุงกลัวลุงเป็นลมจ้ะ
พาลุงไปไถนา
นะ อร่อยอร่อยพี่หน่อไม้ก็อร่อยหนุ่มนครปฐมหน้าตาดีซื้อมาพี่กินเยอะๆกินเยอะ
โอ้ย้ำเป็นครั้งที่100แล้วมั้ง20 บาทเอง
40 บาทคุยทั้งปีก็บอกแล้วเชื่อผม นั่นแหละ จริงๆคือฝีมือน้องเขาอร่อยไงก็จะปรุงไม่อร่อยก็คือไม่อร่อย นี่ครับ พ่อขออนุญาตกินแต่ผักนะเอาหมูหน่อยหนึ่งก็ได้พ่อหมูป่าใช่ไหมพ่อ
เป็นหมูป่า
จริงเหรอ
หมูป่าซื้อมาไปแล้ว
<laughs> ผมไม่กินผักแล้วผมจะกินหมูป่า <laughs> เปลี่ยนใจง่ายจังเลยอันนี้ทัวร์คนหลายใจนะ นี่เอาแล้วเว้ยกินหมูป่าเว้ย หมูป่าเว้ยของแท้เว้ย นะครับเดี๋ยวจะได้ไปทำไร่ทำนาทำสวนกันนะครับ ถูกใจใช่เลยนะครับนะแล้วดูดิเวลากินก็มองวิวไปเนี่ยตอนนี้ก็จะกำลังจะโผล่ พ้นจากขอบฟ้าในช่วงเวลาน่าจะ7 โมงแล้วนะครับเดี๋ยวกินข้าวเราไปนากันนะครับ มาดูเส้นทางที่เราจะเดินทางลงไปทำนากับน้องโมแล้วก็ครอบครัวนะครับซึ่งเส้นทางที่เราจะเดินทางไปเนี่ยมันจะอยู่ตรงบริเวณโซนที่เป็นใต้เขาลูกนี้นะครับ ผมกับพี่เล็กจะขี่มอเตอร์ไซค์ลงไปนะครับตรงถึงกระท่อมครับดูดิ เส้นทางแบบ ถ้าไปถึงกระท่อมลูกนู้นนี่มันจะมันขนาดไหน <laughs> บนยอดเขาที่มีการทำไร่นะครับทำสวนนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นบ้านพี่ชายของน้องโมซึ่งเมื่อคืนนี้ผมมาอาบน้ำที่นี่นะครับ นะตรงนี้จะเป็น แปลงผักปลอดสารพิษซึ่งจะมีการเพาะปลูกและมีการเก็บเกี่ยวนะครับซึ่งตรงเนี้ยเขาไปส่งโครงการหลวงนะครับเลอต่อด้วย นะครับบ้านที่ยังคงเป็นบ้านดั้งเดิมใช่ไหม แล้วก็บางบ้านก็ทำไม้อะไรใหม่มาแล้วก็มีนะครับเพราะว่าก็พัฒนาไปตามสภาพดินฟ้าอากาศแล้วก็ทุนทรัพย์ที่มีนะครับแต่วิธียังคงได้อยู่ คุณแม่กำลังเลี้ยงไก่เอาไก่ออกแล้วก็จะมีการเลี้ยงหมูใต้ถุนบ้านนะครับ นี่หมูนี่ใส่สุ่มเลยเป็นไงอะสุดยอดเลยนะ ไก่อยู่ตรงนี้เห็นไหม นะผัก อะไรก็สามารถเก็บกินได้อยู่ได้ครับโดยที่ไม่ต้องใช้ทุนทรัพย์มากมายนะครับอาจจะมีการลงทุนบ้างนะครับแต่ว่าจะอยู่ยาวๆเลยเห็นไหมอันนี้ผักปลอดสารก็ถูกเก็บไปแล้วนะครับนะ เมื่อคืนผมก็ได้กินอยู่นี่นะแล้วก็นี่คุณแม่นะครับ คุณแม่เดี๋ยวลงไปข้างล่างใช่ไหมครับ
เจอแล้วเจอแล้ว
คุณแม่แล้วนี่ดูน้องดอกหญ้า สาวชาวไร่สาวชาวสวนที่เรากำลังตามหาอยู่มาแล้วครับก็น้องโมสาวบ้าน ห้วยขนุนนะนี่ ถูกใจพี่เล็กเลย จะไม่กลับละน้องเลยใช่ไหม เดี๋ยวผมไปส่งข่าวให้ว่าพี่เล็กจะ จุ จะมาเป็นคุณลุงอยู่ที่นี่ <laughs> นะเดี๋ยวจะขี่มอเตอร์ไซค์ลงไปนะครับนี่ได้ย่างสวยๆจากน้องได้น้องของทอย่างมันเอง นะเดี๋ยวเราจะไปกันนะครับ แม่ห่วงลูกสาวไหม
เจอจันเลย
คุณพ่อห่วงลูกสาวไหม
เจ๊สาวหนูว่าเจ้า
ห่วงลูกสาวไหม ไม่ห่วงนะเดี๋ยวหนุ่มๆมาช่วยทำนาได้อยู่นะ วันนี้เอาลุงไปก่อน <laughs> ลุงสองคน <laughs> ลุงสองคนไปช่วยกันทำนาก่อนนะครับ นางเอกลงดอยไปแล้วครับเย้ สาวสวย จะมาดูหนุ่มกรุงเทพตกขนาดหรือเปล่าโอ้โอ้โอ้ <laughs> อยากเป็นลูกเขยของพ่อเจ้าก็ต้อง ทำให้ได้โอ้ เจ๊ถนนเลื่อนถนน สาวๆ อยู่บนดอยแล้วนน เพราะ ตรงนี้ใช่ไหมที่จะทำนา โอ้ก็คือน่าจะมีกบเขียดนะถ้าเกิดฝนตกนะ เมื่อคืนฝนมันตกนะพ่อนะ ไม่ตกเนาะ อ๋อนี่นะที่ว่าไถนานะ โอ้ยบรรยากาศดีถ้าเกิดช่วงนาขั้นบันไดนี่ทางจะสวยนะเนี่ย วันนี้พ่อจะมาซ่อมนาแล้วมาทำอะไรเนี่ยพ่อ
ซ่อนนาซ่อนนาทำนาด้วย
อ๋อน้ำเนาะอ๋อได้ครับ
โยนให้ถ่ายรูป
ครับพ่อ
โยนขึ้นไปชานเนาะ
อ๋อชันนะพ่อเนาะ พ่อบอกเดินขึ้นไปชัน นะครับเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปนะครับไปดูบรรยากาศที่น้องเขาพามาทำนานะครับนางเอกเดินลงดอยมาโอ้โหสวยมากน้องโม ต้องเดินลงดอยอย่างนี้ทุกวันไหมน้องโม ทุกวันเลยนะ จ้ะน่ารักมากสาวดอย
บำล่ออะไรไหนล่ะ
โอ้ยน้องสาวอยู่นู้นแล้วอะเดินแล้วทางไหนวะเนี่ยสาวดอยนี่เขาเดินลงดอยกันเร็วจังคนแก่เรานี่ถึงกับหอบรับประทานครับถ้าเกิดเดินมาแบบน้องๆต้องเดินในน้ำนะครับแล้วก็เซาะร่องน้ำนะครับเห็นไหม คุณพ่อเริ่มแล้วนะครับดูสองสาวกำลังคุยกันว่าจะเอาตรงไหนครับแบ่งคนละแปลงเลย หนุ่มกรุงเทพอย่างเราจะทำยังไงอะ ยืนดูเฉยๆมันก็ใช่ที่อะ มันต้องไปยืนให้กำลังใจ นะครับเดี๋ยวน้องเขาจะให้ผมไปช่วยทำนาครับน้องประกาศในเน็ตว่า กำลังต้องการหนุ่มๆมาช่วยคุณพ่อทำนาผมก็จัดสิครับ พูดถึงใครไม่พูดเราถึงพี่อันแน่ทัวร์มาทักคอมเมนต์พี่อันแน่ทัวร์ก็ต้องจัดสิหน้าอย่างเรานี่คือไม่มีคำว่าอายครับด้านเสมอที่เธอทักมา <laughs> คุณพ่อของน้องโมตอนนี้ก็คือเริ่มขุด ซ่อมคันนานะครับก็จะเป็นการเอาหน้าดินที่มันมีหญ้าติดนะครับออกนะครับแล้วก็จะเอาดินเนี่ยที่เป็นโคลนโปะในโซนที่เป็นคันนานะครับเพราะว่าจะ ให้หญ้ามันไม่ขึ้นเนาะ แล้วก็จะได้เดินสะดวกถ้าหญ้าลงนี่ก็อันตรายนะว่าจะเป็นสัตว์มีพิษหรือแม้กระทั่งการเดินเนี่ยมันมองไม่เห็นทาง คุณพ่อนี่ก็ซ่อมคันนาเห็นไหม แต่ว่านางเอกของเราอยู่นู่นน่ะ กำลังที่จะทำนาต่อแต่ว่าผมลงไปทำแล้วไงแต่ว่าเหนื่อยไงเลยต้องให้พี่เล็กทำแทนแล้วไง คือคนอื่นก็ประมาณนี้แหละนะแต่แข็งมาก <laughs> แข็งแรง อะยังไงวะเนี่ยนะครับก็ไปทำนาแล้วครับอันนี้คือผมทำจริงๆนะครับก็ ใครที่อยากเห็นผมทำนาก็นั่นแหละลองไปส่องๆเอาในเพจ Facebook อันแน่ทัวร์แล้วก็เฟซของน้อง เมโม่สาวก็เล็กต่างนะครับเอามาดูน้องสาวทำนาหน่อย แม่ น้องสาวนี่ก็ยังไม่มีคนมาช่วยทำนาใช่ไหม เดี๋ยวบอกผ่านกล้องพี่มั่ง มีแต่น้องโมไปบอกผ่านกล้องของตัวเองอ่ะเดี๋ยวบอกแบบน้องโมดีว่าต้องการหนุ่มมาช่วยทำนาอ่ะบอกพี่ฟังหน่อย อย่าอายสิ บอกหน่อยบอกหน่อย
บอกว่ายังไงคะ
อ้าวน้องโมบอกว่าประกาศคนช่วยทำนาไม่ใช่หรอ
ของพี่เมย์ค่ะไม่ใช่หนู
อ้าวพี่อยากให้น้องน้องดอกหญ้าบอกอ่ะบอกหน่อยประกาศให้คนช่วยทำนาหน่อย
บอกว่ายังไงบ้างคะนี้
ถ้าใครอยากกินข้าวฟรีมาช่วยน้องทำนาหน่อย
พูดภาษากะเหรี่ยงใช่ไหมคะ
ภาษาไทยเนี่ยจ้ะ
อ๋อใคร
ใครอยาก
ใครที่มีน้ำใจก็มาช่วยได้นะคะ
<laughs> ไม่เหมือนเลยอ่ะ
<laughs> ให้พี่เมย์พูดดิคะ
เดี๋ยวให้ตกลงโมหรือเมเนี่ย
เมโมไงคะ
เมโมนะเดี๋ยวให้น้องโมมาพูดดีกว่า
ค่ะ
ลุง อยากกินข้าวฟรีก็ทำงานสิมายืนมองอะไรเล่า เดี๋ยวมาดู step การทำนานะครับพี่ไปไกลๆแรงผมเยอะมาก เวลาขุดเนี่ย เขาต้องขุดประมาณนี้เอาหญ้าออกนะ
เออมาได้ไหมค่ะ
แล้วก็หญ้าตรงนี้ก็ออกให้หมดเนี่ยเพราะว่ามันจะขึ้นไปรกขอบคันนาเพราะว่า
ใช่ค่ะ
รถไถมันไถไม่ถึงไง
ค่ะ
ผมนี่วิชาการนั่นเพิ่งจะทฤษฎีไม่ค่อยได้เรื่องไง ดูสาวกับดูผมนี่ โถดูแลการสับดีทีด้วย ยังไงอ่ะ ใครจะเก่งมันผมไม่มีแล้ว แม่อย่างนี้ผ่านแล้วลูกเคยเป็นลูกเคยได้ยัง
เจ๊มามาเนี่ยโมเออเนี่ย
เป็นลูกเคยได้ยัง เป็นลูกเคยได้แล้วคนไหนดีคนพี่หรือคนน้อง ไหนบอกสองคนเลย ใกล้แล้วจะได้กินข้าวนะแม่นะ วันนี้มาเป็นลุงพอครับไม่เป็นลูกเขยแล้วก็จะได้กินข้าวฟรีครับเดี๋ยวน้องจะพาไปจับลูกออสเมื่อกี้เห็นลูกออสเต็มนี่กินได้อยู่ใช่ป่ะ
กินได้
กินได้ เอาละเว้ย แต่ว่าเดี๋ยวจะให้น้องเมย์มาพูด เชิญชวนหนุ่มบ้านไหนจะมาช่วยน้องทำนาก็แล้วกันนะครับก็30 ไร่นะครับ คือทำนาไม่เท่าไหร่แต่เดินลงเขาขึ้นเขาโอ้โหโคตรเหนื่อยเลย เขาสูงมาก
เป้ามา
ไอพี่เล็กมาหัดไว้เนี่ยดูผมเป็นตัวอย่าง
เอาละ
ลูกชาวนาเขาต้องทำเป็นอย่างนี้ทุกคน
ผมเป็นมาแล้วเป็นมาก่อน
เป็นอะไรเป็นคนกินข้าวเลยพี่อ่ะ
คนกินข้าว
นี่เห็นไหมรังคนรังแข่งก็เพื่อ พี่น้องประชาชนทุกคนเนี่ย วันหน้าอย่าลืมเลือก
เบอร์อะไร
แม่ ไม่ใช้บริการแน่ทัวร์นะครับ
เลือก อ๋อเลือกใช้เบอร์อะไรขาด
วันละ1,500มันคืออะไรวะเนี่ย วันละ1,500นะอ่ะไปพี่ เดี๋ยวจะเสร็จแล้วเดี๋ยวรอนางเอกมาก่อนนางเอกมานี่อย่าหนีงาน นางเอกกำลังจะ ไปเลย
ปลาไหล
เฮีย
พี่เป็นอยู่แล้ว
พี่น่าจะยุ่งกับมันนะ ไปดูปลาไหลเว้ยลูกชายมาเว้ยพ่อมันมาลูกก็ต้องมาสิวะเนี่ย เฮ้ย ไปดูสากันว่าเจอปลาไหลปกติน้องโมกินปลาไหลไหม
เมื่อก่อนตอนเด็กกินตอนไม่กินแล้วค่ะ
ตอนนี้ก็กินได้จ้ะอร่อยมาก ตัวใหญ่มากเลย
หนูไม่แน่ใจว่าปลาไหลไหมคะ
เห็นเปล่า ปลาไหลหรืองูด้วยดี ถ้าพี่อ่ะ ยิ่งกว่าปลาไหลอีกอ่ะ
เดี๋ยวเอาให้ดูค่ะ
เดี๋ยวอ๋อที่เราเห็นกับดักที่แม่เอาไว้ข้างบนคือเวลาวางก็คือวางแบบนี้คือปล่อยให้น้ำทำให้น้ำไม่ข้ามบันไดไหลเป็นคล้ายๆเป็นพังหลุมโจร
ใช่ค่ะ อันนี้ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วมันก็จะมีปลาหรือว่ามีอะไรต่างๆลงมาในนี้ค่ะ
อ๋ออันนี้คือดักไว้เยอะยังอ่ะ
แม่ดักไว้อันเดียวค่ะ
อันเดียวก็ได้กินแล้วนะเดี๋ยวลงผมจะลงไปช่วยน้องดีกว่าดูอุ้ยปลาไหลจริงด้วย
นี่ค่ะ
อุ้ยมีปลากั้งด้วยอ่ะโอ้
ปลาไหลใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ ดูนะครับเดี๋ยวต้องเอาไปเทเนาะ
ค่ะ
โอ้โหใหญ่มากเลยเนี่ยผมขอดูก่อนซูมก่อน ทุกคนดูนี่ดูเห็นไหม นี่เราได้กับข้าวใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องทำนาก็ได้ข้าวกินแล้วนี่ดีมากเลยเดี๋ยวไปดูบรรยากาศการทำนาแล้วก็ทำอาหารด้วยนะครับ ตรงบริเวณผืนน้ำที่น้องเขาทำนาครับลูกออสเต็มเลย นี่ถ้าดักนี้ลูกออสเอามาทำกินได้อยู่ใช่ไหมน้อง
ค่ะ
โมโอ้นะ เล็งอยู่จะจับยังไงมีอะไรจับไหมอ่ะ
เออ สวิงแม่ไม่ได้เอามาค่ะ
ไม่เป็นไรเรามีปลาแล้วจ้ะ
<laughs>
เดี๋ยวจะให้น้องเขาป่าวประกาศให้คนมาช่วยทำนาหน่อยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเป็นพระเอกหน้ากล้องก่อน
มีคนอ๋อ
อ้าวโอ้ใจเย็น พี่กำลังจะเดินไปจะสับ ที่พูดว่าไงนะที่หนูพูดว่าไงนะ
อะไรนะคะ
ที่พูดว่าไงนะที่เห็นในคลิปบอกว่าถ้าเกิดใคร คุณพ่อไถนาวันนั้นหนูพูดว่าไง
หรือว่าคุณพ่อไถนาคนเดียวไม่มีใครช่วยค่ะมีใครอยากมาช่วยไหมคะถ้าแบบถ้ามาก็คือเลี้ยงกับข้าวฟรีที่นอนฟรีแล้วก็เรามีค่าจ้างให้ด้วยค่ะ
วันละกี่บาท
วันละ300ค่ะ <laughs> บนดอยค่ะบนดอย
เอาเอาแล้วดีกว่าอดข้าว
เลี้ยงฟรีนะคะ
ทำไหวหรือเปล่าบอกนะ
คิดหนักเหรอคะ
คิดง่ายเลยแป๊บเดียว พี่เล็กกลับ
ฮะ
ทำไหวหรือเปล่า
ไปก่อน
ทำไหวหรือเปล่าคะพ่อบอก
อยู่กับน้อง
เออ
พ่อ
ว่าทำไหวไหม
พ่ออย่างนี้ก็ต้องไหวแล้วพ่อทุกอย่างฟรีหมดค่าจ้างวันละ300ผมไม่ไปไหนแล้วผมอยู่กับพ่อนี่แหละ
ครับ
ครับรอดแล้วรอดแล้วครับ น้องโมจ๊ะ
คะ
พี่เอา150พอจ้ะอีก110แบ่งให้น้องโมเก็บไว้จ้ะ เอาแล้วเว้ยจะลึงได้ไง นะ เดี๋ยวทำนากันครับได้ค่าจ้าง300แต่ว่าเก็บเอา150ค่าน้ำมันเอาไว้เติมพลังตัวเองครับตอนเย็นนะพ่อเย็นๆตรงนี้ไหม นี่นั่นแหละค่าน้ำมันผม
น้ำมันหล่อลื่น
เราเลยคนอ้าวโอเคทำนาก่อน น้องโม เหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยนะลูกชาวนาเหนื่อยทุกคนนะพี่ก็เหนื่อยจ้ะ
ใช่ค่ะ
นะ สู้ๆนะพี่เป็นกำลังใจให้นะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวผมจะอยู่ช่วยน้องโมจนแล้วเสร็จนะครับแล้วก็จะถึงเวลาช่วงเที่ยงใช่ป่ะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะไปหุงหาอาหารให้คุณพ่อได้กินด้วยเนาะคุณแม่ด้วยเนาะกับข้าวก็อย่างที่เราเห็นน้องก็ไปดักปลานะครับก็ได้พอสมควรเลยนะครับปลาไหลปลาอะไรไม่รู้อะยังไม่เทออกมาเลยต้องไปเทข้างบนครับเพราะไม่มีอะไรใส่ เพราะจริงๆแล้วคือการมาทำนาคือส่วนหนึ่งก็คือเพื่อที่จะให้มีอาชีพที่จะต่อยอดไปในปีหน้าแล้วก็รวมทั้งมีค่าใช้จ่ายที่จะมาให้ ลูกๆเนี่ยได้ศึกษาต่อได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับอันนี้ก็คือเรื่องจริงเลยนะครับผมก็เป็นลูกชาวนาคนหนึ่งที่ โตมากับการทำนานี่แหละนะครับแต่ว่าหลังๆแล้ว เมื่อเวลาได้งานอื่นที่ไม่ได้ทำนาก็วิถีของผมก็จะเปลี่ยนไปนะครับนะอย่างเช่นวันนี้ครับ ก็ไม่แน่วันหนึ่งเราอาจจะได้เห็นน้องโม นะเป็นสาวในไอดอลระดับต้นๆที่แบบว่าจะมาถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตการใช้ชีวิตของเธอในนาในจังหวัดตากครับห่างไกลความเจริญแล้วก็อยู่บนดอยสูงแทบจะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์แล้วก็ไฟฟ้าก็ยังไม่มีครับนี่คือเรื่องราวที่ผมอยากจะให้ทุกคนได้ชมครับไปสุดแล้วอยู่ที่อันนั้นทัวร์ครับพี่เล็กทำอะไรเนี่ยงูอะ ปลาอะไรอะ ลูกชายผมตายยัง อ๋อ เอามาทำอาหารที่ โยนมา พี่เล็ก กล้ากินลูกชายผมไหม เมื่อกี้นี้เหรอ โอ้นี่ก็ อาหารพี่มันคืออาหาร ถ้าไม่มีมันเราก็อยู่ไม่ได้ นี่ นะครับ โอเคนะ ถือว่าพื้นในนี้ยังมีความอุดมสมบูรณ์อย่างยิ่งครับก็เดี๋ยวเราคงได้ ดูเรื่องราวการทางของน้องโมกันต่อนะครับ มาดูเส้นทางการไปเก็บผักที่สวนของน้องครับผมบอกว่า สวนน่าจะอยู่แถวๆบ้านแต่ไม่ใช่นะครับอยู่บนภูเขานู่น
มีมะม่วงด้วยนะคะ
น้องสาวไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเวลาขึ้นไปสวนนี่ขึ้นยังไงเนี่ย
ก็คือแบบนี้แหละค่ะ
ขึ้นหน้าผา
ปกติเราทำทางไว้แต่ว่าพอฝนตกมันก็เลยเลยค่ะ
ลุงเห็นแล้วลุงเหนื่อยแทนจ้ะ ไม่ขอเป็นพี่แล้วขอเป็นลุงได้ไหมหนู โอ้ดูชันมากโอ้สาวดอยนี่เก่งจริงอะ หนุ่มกรุงเทพอย่างเราจะยอมแพ้ได้ยังไง อยากให้พี่ไปด้วยไหมจ๊ะ
แล้วแต่ค่ะ
ต้องบอกอยากสิ
พี่อยากมาไหมคะ
ไม่อยาก <laughs> สาวไปแล้ว อยู่คนเดียวก็อะไรอยู่คุณพ่อก็ทำนาอยู่อะเนี่ยเดี๋ยวคุณพ่อจะได้ไปกินข้าวคือต้องช่วยเขาอะ พี่เล็กก็นู่นไปแอบชมวิวอยู่นู่นคนเดียวนู่นทิ้งเราอยู่คนเดียวเนี่ยขาก็ไม่จะดีรถก็ล้ม เดี๋ยวพี่ตามไปจ้านู่นพี่สาวไปรอแล้วเมื่อไหร่มึงจะมาสักทีหนึ่งโม้แล้วแหละดูพี่สาวมองนู่นแหละเต็มเลยเห็นไหมยิ้มใหญ่เลยนะ